พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ จังหวัดมหาสารคามจัดกิจกรรมของขวัญปีใหม่ กระทรวงแรงงานปี 2568 อบรมฟรี Safety Culture Together ค่ะ ค่ะพาไปที่ห้องประชุมโกสมพีโรงแรมตักศิลาตำบลตลาดอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ ว่าที่นายกองเอกเสนีมโนนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมของขวัญปีใหม่กระทรวงแรงงาน ปี 2568 อบรมฟรี Safety Culture Together ค่ะ ซึ่งมีนางรำไพน่วมสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการ ลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในสถานประกอบการ เข้าร่วมการอบรมครั้งนี้จำนวน 60 คนค่ะ
ทั้งนี้ค่ะกระทรวงแรงงานนะคะ โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ก็ได้จัดกิจกรรมของขวัญปีใหม่ กระทรวงแรงงานปี 2568 ค่ะ อบรมฟรี Safety Culture Together เพื่อเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ให้แก่ลูกจ้าง ด้านความปลอดภัยนะคะ อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับนายจ้าง ในการส่งบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรมค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้จัดอบรมหลักสูตร การดับเพลิงขั้นต้น ให้แก่ลูกจ้างและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานทุกระดับในสถานประกอบกิจการค่ะ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ในการป้องกันและระงับอัคคีภัยนะคะ ในสถานประกอบกิจกรรม ลดความสูญเสียและลดอุบัติเหตุจากการทำงานค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากเทศบาลตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพอง จังหวัด Khonkaen นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยฝึกอบรมที่ได้รับอนุญาตจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นผู้ดำเนินการฝึกอบรม โดยบ่คิดค่าใช้จ่ายในการจัดอบรมในมื้อนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรมค่ะจำนวน 6 ชั่วโมงประกอบด้วยการอบรมภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติค่ะ